เอาละฮะ ก็ออกมาแล้วนะจาก Good Time Club อ่า ก็คอมพานีกันในหัววันเลย
Over there, blockhead!
Flak Cannon อืม ติดม้า เนี่ยฮะ เจอไอ้พวก unit พิเศษธรรมดา unit พิเศษพวกนี้ก็ยิงยิงทิ้งไปเลยได้อาวุธ ใช้ถูกประเภทฮะ สบาย มันรอดได้ไงวะ มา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  เนี่ยปืนนี้ต้องอย่างนี้ ใช้แล้วเปลืองลูกชิบหาย แมกกาซีนแม่งก็อันเท่าเดิมเนี่ย ยิงได้ไงเป็นร้อยนัดวะ
Ammo, take it!
เป็นร้อยนัดอะ แม็กอันจิ๊ดเนี่ยบรรจุกระสุนเป็นร้อยนัด อึ้งจริงๆจังหวะนี้ อันนี้มีไรเฟิล อันนี้อ๋อเราเจอหน่อยเดียว
I found some money. Want it?
เยี่ยมฮะ อ่า นี่ก็ไปปลดล็อก Optional Quest กัน หลังจากที่เราได้หนังสือปลดล็อกมาแล้วนะฮะ วิ่งวิ่งวิ่ง
You the job.
เรื่องตอนนี้ก็คือเราได้ข้ามมิติมานะฮะ ก็คือนักวิทยาศาสตร์ทั้งสองคนนั้นน่ะ มันแนะนำแนวทางให้เรานะว่าเรากำลังอึ้งอยู่ว่า เฮ้ย เชนลินตายแล้ว เราจะเอาไงวะ อลิซาเบธเข้ามา เออ เชนลินตายแล้ว เราจะเอาไงดีเนี่ย ก็มันแนะเลยข้ามไปอีกโลกแซ่ อีกโลกเชนลินยังไม่อาจจะยังไม่ตายก็ได้
Clock. Tolls.
Tolls at midnight
Which clock? This looks like the one.
Set it to midnight.
Set to midnight อ่า Infusion มีอัพเกาะอย่างเดียวจังหวะนี้ โอ้ Bag of Lockpick โอเคฮะ Lockpick เริ่มอยู่ตัวแล้ว นะครับปืนกลไปสักกระบอกแล้วกัน นึกถึงสมัยเก่า มีรถ recoil อีกสักหน่อยนะ โอ้โห แม่ง กดมันเลยอะ ครั้งนี้ใช้เวลาเป็น เยอะที่สุดแล้วมั้งเนี่ย ตั้งแต่เล่นมา ของเกมนี้นะที่ถ่าย part อื่นเฉลี่ย ยี่สิบ นาที part นี้ล่อไปชั่วโมงได้ พูดไปงั้นแหละฮะ อาจจะไม่ถึงหรอก ผมไม่ได้นับ อ๋อ แล้วก็อัปเกรดปืนพกมากระสุน ยี่สิบเจ็ด นัดเลย ไอ้ปืนนี้ดีเยอะจริงอะไรจริง หนึ่งร้อยห้า นัด แม่งมาเป็น แอล เอ็ม มาเป็น แอล เอ็ม จี เลย โอเค ตรง นี้มีซอล
Do you hear anything?
Huh?
No machines. No tools.
no tools
Let's go find that gunsmith. Maybe he's upstairs now.
Booker, look. The shrine. It's a figure of Comstock now.
มันเปลี่ยนไปนะ นี่คือในอีกมิติหนึ่งไง อ้าว แล้วก็คุณเชนลินอยู่นี่
Mister Lin?
เชนลิน
Chen Lin? Excuse me, Chen Lin?
Who are you? You speak up. Speak up! Can't hear you over all these machines. Very loud.
I'm Booker DeWitt.
Stand back. These machines very dangerous. Wait downstairs with Missus Lin.
Uh, Daisy Fitzroy sent us. We need to talk to you about getting some weapons.
Machines very dangerous. No place for stupid people. Want to lose pretty head?
Mister Lin, if...
Downstairs.
What is wrong with him?
ได้ เราไป
Remember him dead in that cell? Maybe in some way he remembers that too. How would you reconcile that?
I don't know.
Heal my husband?
อันนี้มิสซิสลินนะ
Calm his...
Excuse me, ma'am. I'm looking for Missus Lin.
I'm Missus Lin.
No, I, I mean a little Chinese lady. She was...
Booker, this is Missus Lin.
They took Chen's tools. What's he got without his tools?
Well, your husband is a bit out of sorts.
If he could work again, maybe... If, if he could work, he'd...
Missus Lin, can you tell me who took your husband's tools?
Goddamn police. They took them and locked them up. In the impound in Shantytown.
เครื่องมือของเชนลินในโลกนี้ถูกเอาไปโดยตำรวจนะฮะ
Would having his tools back fix his mind?
Who cares? We're not getting any guns if Chen Lin doesn't have his tools.
โอเค
Let's head to Shantytown.
Did you notice?
ก็พอนี้ก่อนแล้วกันนะ
Lynn had a bloody nose.
ไว้ถ่ายต่อทีหลัง นะฮะสวัสดีครับ
Seems to be in style.
This tear.